สวัสดีครับบ่าวตีคนเดิมมาแล้วครับวันนี้มาทำรีวิวตั้งนาฬิกา G-Shock นะครับ G-Shock รุ่น mudman นี่ข้างล่าง หรือว่า G เก้าพัน นะครับมา รีวิวการตั้งเวลากันนะครับเรามาเริ่มกันเลยเริ่มตรงกดปุ่มไหนดีกดปุ่มบนนี่ที่นิ้วผมเนี่ย ที่บนซ้ายนะครับกดแช่ไปเลย กดแช่ กดแช่แล้วมันกระพริบนะครับมันกระพริบตรงวินาที แช่เสร็จแล้วก็เลื่อนมาล่างซ้ายนะครับเพื่อจะเลื่อนไปโหมด ชั่วโมง เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ กดเลื่อน นะครับกดไป กดเลื่อน นี่มันมากระพริบตรงชั่วโมงแล้วฮะตอนนี้ เราก็เลื่อนมือไปที่ปุ่มล่าง ขวานะครับเพื่อจะปรับเวลา เพื่อจะปรับเวลาเท่าไหร่ก็กดไปนะครับ เวลาความเป็นจริงปรับไปเรื่อยๆนะฮะปรับได้ทั้งบนข้างล่างนะครับแล้วแต่ถนัดปรับบนก็ได้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเนี่ย ตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกา นะได้ทั้งสองปุ่มนะครับเมื่อปรับเสร็จ ชั่วโมงเสร็จเราก็จะไปปรับนาทีปรับนาทีก็กดโหมด ล่างซ้ายครับ เลื่อนทีนี้ กดเข้าไปหาเลื่อนไปที่นาทีแล้วทีนี้เราก็ตั้งนาทีเหมือนกันครับใช้ปุ่มสองปุ่มขวามือเนี่ยฮะแล้วจะแล้วแต่ถนัดจะเลื่อนด้านไหนก็ได้นี่กดไป นะครับ กดไปนะครับ เลื่อนได้หมดเห็นไหม หลังจากตั้งเราตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเลื่อนไปตั้งตัวอื่นโหมดข้างล่าง ซ้ายเหมือนเดิมไปตั้งเวตั้งวันตรงนี้อ่า มันจะไปกระพริบที่ปีนะฮะเป็นปีฝรั่งกศนะครับ ก็เหมือนกันครับจะเลื่อนก็กดปุ่ม ล่างขวาครับปีอะไรก็เลื่อนไป นะครับขึ้นลงได้หมด นะครับแล้วก็เลื่อนไป เป็นเดือนนะครับ ก็กดโหมดล่างซ้ายเหมือนเดิม อืมเมื่อกี้กระพริบที่เดือน ก็เลื่อนเหมือนกันครับจะเอาเดือนอะไร ปัจจุบันเดือนอะไรก็เลื่อนไปนะฮะ นี่ ได้ทั้งสองปุ่มล่างขวาบนขวากดได้หมดเราไปเรากดโหมดล่างซ้ายเพื่อจะเลื่อนไปที่วัน ที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ก็กดปุ่มล่างขวา วันที่เท่าไหร่ก็กดไปนะครับอืมนี่เลื่อนเห็นไหม ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเราก็กดโหมด อืมกระพริบ อ่าตั้งหมดแล้วทีนี้ไม่มีอะไรจะตั้งเราก็กดปุ่มยกเลิกการตั้งคือปุ่มเดิมที่เราเริ่มตอนแรกนะครับปุ่ม บนซ้าย นะดูนิ้วบนซ้ายกดอืมทีเดียวเสร็จ ทุกอย่างขึ้นหมดเลยครับเนี่ยเห็นไหมขึ้นวันเสาร์เดือนสิบวันที่สอง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ การตั้งเวลานาฬิกา G-Shock รุ่น mudman หรือ G เก้าพัน นะครับ เพื่อนๆ คนไหนใช้รุ่นนี้อยู่ก็ทำตามนี้นะครับ ไม่ยากนะฮะ ง่ายมากนะครับ นะฮะเพื่อนคนไหนเข้ามาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีนาฬิกา G-Shock รุ่นอื่นมา สอนวิธีการตั้งอีกนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ทุกคนรักนะครับ จุ๊บจุ๊บ